ผมร้อยตำรวจเอกวินิตสุขผลรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรอำเภอโพธารามก็ไปควบคุมการจราจรที่แยกไฟแดงก็มี ก็คือว่าคนชอบฝ่าฝืนไฟแดงกันบ่อยๆ
คุณลุงคนนี้แกเป็นผู้ใหญ่บ้านโดนใบสั่งมาจ่ายค่าปรับที่โรงพักก็เกิดมีปากมีเสียงกับตำรวจขึ้น
ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ
นานเบ่งซะด้วยเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะจะไม่ให้เกียรติกันหน่อยหรือครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหรือคนธรรมดาก็ต้องเสียค่าปรับครับ
ให้เกียรติกันหน่อยสิเป็นผู้ใหญ่บ้านจะเหมือนคนธรรมดาได้ยังไง
เป็นอะไรก็เหมือนกันล่ะครับ
คุณนี่ไม่เข้าใจนะผู้ใหญ่บ้านน่ะต้องให้เกียรติกันหน่อย
เอาละสิก็บอกซ้ำว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านมันต้องให้เกียรติกันหน่อยแล้วคุณตำรวจจะเอาไง
เอานี้แล้วกันครับเมื่อวานเนี่ยผมปรับกำนันเข้ามา ผมให้เกียรติผู้ใหญ่อะปรับเท่ากับกำนันเลย
แหมคุณตำรวจก็ว่าไปให้เกียรติผู้ใหญ่ปรับเท่ากำนันแกประชดนั่นเนี่ยว่าไงผู้ใหญ่
มันต้องอย่างนี้สินะค่อยพูดน่าฟังหน่อย คุณตำรวจเอาให้เว้นกันทุกอย่างเลยนะ
ผู้ใหญ่นี่จับฉลากมาหรือเปล่าเนี่ยแค่นี้ก็ดีใจเขาประชดรู้หรือยังว่าเขาประชด
ครับ400เท่ากันเป๊ะเลยครับ
ขอบใจขอบใจให้เกียรติอย่างนี้สิสมกับเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
แหมอยากศักดิ์ศรีเท่ากำนันกระทั่งค่าปรับก็จ่ายเท่ากันเนี่ยนะนี่ลุงเมาหรือเรางงกันแน่เนี่ย
ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านครับต้องปรับไปเลยอ๋อปรับครับกำนันก็ปรับ คราวนี้ผมจะปรับถึงเท่าผู้ใหญ่กำนันก็แล้วกัน ตำรวจที่นี่ใจดีนะ ใช้ได้เลยให้เกียรติผมมากเลยผมเป็นผู้ใหญ่บ้านปรับเท่ากำนัน
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวินิตสุขผลรองสารวัตรจราจรสภอ.โพธารามจังหวัดราชบุรีเจ้าของเรื่องปรับเท่ากำนัน